เราพยายามจะเปลี่ยนแปลงสังคม แต่ว่าคนแรกที่เรานั่งเผานะคะ ก็คือตัวเราเองนะคะ เพราะว่าเราโกรธ คือไม่ได้บอกว่าเราเลิกโกรธ แต่ว่าเรารู้ว่ามันเกิดสภาวะอะไรขึ้นมาในตัวเรา เราโกรธ แล้วมันส่งผลยังไงกับตัวเรา อยากให้เราเห็นสุขภาพของเรามันเป็นองค์รวมมากขึ้น และเห็นความเชื่อมั่นในตัวเองว่าจริงๆเราก็สามารถที่จะเริ่มต้นดูแลรักษาสุขภาพได้ด้วยตัวเราเอง ป่วยก็ไปหาหมอนะ <laughs> เนาะ
ครับ
ป่วยก็ไปหาหมอ คือบางทีมัน มันไม่ไหวแล้วนะคะ มันก็ต้องใช้ยา มันก็ต้องใช้แบบว่าหัตถการ มันต้องใช้การรักษาค่ะ ป่วยคือมันเสียสมดุลละ มันอยู่ในสภาวะนั้นแล้ว แล้วบางทีเรา แม้รอให้ปรับอารมณ์ความรู้สึกแล้วอาการป่วยจะดีขึ้น โอ้โห มันไม่ใช่นะคะ คือบางทีมันก็ต้องใช้แล้วก็ควบคู่กันไป อันนี้คือประเด็นนะ อย่า อย่าหลงประเด็นนะคะ แบบว่าเฮ้ยมา เข้าคอร์สนี้แล้ว เออ ใครเป็นอาการหนักๆอยู่ก็ไม่ต้องไปหาหมอเลิกเลย หรืออะไรก็ไม่ใช่นะคะ พี่ไม่ได้เชียร์แบบนั้น เพียงแต่ว่า อยากให้เราเห็นสุขภาพของเรามันเป็นองค์รวมมากขึ้น เห็นความเชื่อมโยง เห็นความสัมพันธ์ และเห็นความเชื่อมั่นในตัวเองว่าจริงๆเราก็สามารถที่จะเริ่มต้นดูแลรักษาสุขภาพได้ด้วยตัวเราเอง อันนี้ อันนี้ต่างหากที่เป็นคีย์ที่สำคัญ แล้วตะกี้อยากจะเติมให้ ให้หมอต้านิดนึงนะคะ ที่พูดว่า เฮ้ย โลกข้างนอกมัน มันร้อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วหรือว่าแบบ เฮ้ย การเมืองมันไม่ดีแล้วเราโกรธอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ได้บอกว่าเราเลิกโกรธแบบ เออ เห็นอะไรที่มันไม่เป็นธรรม แล้วเราก็เลยแบบ เออ วางเฉย อุเบกขา หรือไม่ต้องไปยุ่ง เพื่อที่จะรักษาความสมดุลข้างในตัวเรา เออ มันไม่ได้แปลว่าอย่างนั้นนะคะ อย่าเข้าใจผิด แต่ว่า แต่ว่าเรารู้ว่า มันเกิดสภาวะอะไรขึ้นมาในตัวเรา เราโกรธ เราโกรธแล้วมันส่งผลยังไงกับตัวเรา ไม่ได้แปลว่าเราเห็นด้วยกับสิ่งนั้น ไม่ได้แปลว่าเราจะยอม ไม่ต้องทำอะไร หรือว่าไม่ต้องเรียกร้องให้เกิดการเปลี่ยนแปลง หรือไม่ต้องต่อสู้นะคะ พี่พูดเรื่องนี้ได้ เพราะว่าพี่ทำงานใกล้ชิดกับนักกิจกรรมที่พยายามเปลี่ยนแปลงสังคม แล้วตัวพี่เองก็เป็นนักกิจกรรมด้วยดังนั้นเนี่ย เราเผานั่งเผาตัวเอง <laughs> เราพยายามจะเปลี่ยนแปลงสังคม แต่ว่าคนแรกที่เรา ที่เรานั่งเผานะคะ ก็คือตัวเราเองนะคะ เพราะว่าเราโกรธ แล้วเราถ้าเราจัดการมันไม่ดี มันก็เต็มไปด้วยไฟค่ะ มันเต็มไปด้วยไฟ แล้วตัวเราเอง สุขภาพของเราเอง อารมณ์ความรู้สึกของเราเอง รวมถึงคนใกล้ชิด สถานการณ์ต่างๆ ชีวิตความเป็นอยู่ของเรา มันก็สูญเสียสมดุล ในที่สุดเราก็จะกลายเป็น เอา เอาพลังงานที่ ที่เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไปสู้กับสิ่งที่เราเห็นว่ามันไม่เป็นธรรม ซึ่งจริงๆมันบั่นทอนตัวเรา ไม่ได้สร้างการเปลี่ยนแปลง อันนี้ต่างหากที่เป็นประเด็นสำคัญ ดังนั้นเนี่ย การกลับมาสู่สมดุลเนี่ยค่ะ ไม่ใช่ว่าเราจะละเลยนะ สิ่งที่มันอยู่ข้างนอก เพียงแต่ว่าเราสามารถที่จะสร้างความสมดุลให้เกิดขึ้นจากตัวเอง มีพลัง มีสุขภาพที่ดี มีความเข้มแข็ง มีเจตจำนงที่ชัดเจน และเราเอาพลังแบบนี้ไปสร้างการเปลี่ยนแปลงข้างนอก อันนี้ในความหมายของพี่นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว activist มาฟังแล้วจะบอกว่าแหม เฮ้ย เราไม่ยุ่ง <laughs> ไม่ใช่นะคะ
<chuckles>
เพียงแต่ว่าเฮ้ย เราต้องกลับมาดูแลตัวเราเอง มัน มัน มันสำคัญ เพราะว่า การเปลี่ยนแปลงมันต้องใช้ความต่อเนื่อง
อืม
ต้องใช้พลังมหาศาล
ใช่ ๆ
ต้องใช้ความยั่งยืน แล้วอย่างที่ต้าพูดก่อนหน้านี้ค่ะ บางทีเราใช้พลังแบบนึง เราใช้ธาตุแบบนึง ในการทำงาน
อืม
แล้วเราใช้สิ่งนั้นกับที่บ้าน กับครอบครัว กับคนใกล้ชิด ซึ่ง ซึ่งมัน มันไม่ใช่นะคะ ดังนั้นเนี่ยจริงๆ อันนี้คือสิ่งสำคัญมากที่เราต้องมาทบทวนค่ะ รวมทั้งคนไม่ค่อยรู้ตัวคือเราเป็นธาตุอะไรในตัวเราเอง เราใช้ธาตุอะไรกับตัวเราเอง ซึ่งอันนี้คนละเลยที่สุดเลย และทั้งๆที่มันสำคัญที่สุดเลย เราไม่ได้ฟังเสียงตัวเราเอง เราไม่ได้ฟังเสียงร่างกาย เราไม่ได้เท่าทันถึงพลังงานที่มันแปรเปลี่ยนไป ทั้งๆที่เขาพูดกับเรา เขาส่งข้อความ คุณนั่งเฉยๆ คุณหลับตา คุณหายใจเนี่ย คุณรู้ได้นะคะว่าตอนนี้คุณภาพชีวิตสุขภาวะในด้านต่างๆของคุณเป็นยังไง จากการที่คุณกลับมาอยู่กับตัวเองอย่างลึกซึ้ง ฟังเสียงเขาอย่างลึกซึ้ง และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเลยค่ะ